มีตำนานเล่าว่ายังมีหญิงสาวแสนสวยยืนสูบบุหรี่อยู่ที่ด้านบน โว้ ที่ไหนวะเนี่ย เจ้าเองก็ได้ยินตำนานนั่นมาด้วยเหรอ แล้วเจ้าก็อยากได้เธอมาครอบครองสินนะ งั้นก็ไปซะเซ่ลุกขึ้นได้แล้ว แฮ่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 โอ้โห ถ้ามีหญิงสาวที่ยืนสูบบุหรี่อยู่ที่ด้านบนผมก็ไม่อยากได้นะ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่สู่เกมที่มีชื่อว่า Jump King นะครับผม และนี่เราอยู่กันในป่านะครับผม ซึ่งเรามีเต็นท์อยู่ตรงนี้ด้วย อุ๊ย เราสามารถเข้าเต็นท์ได้ด้วยอ่ะข้าไปหาเจ้าหญิงได้ไหมอ่ะ เจ้าหญิงยืนสูบบุหรี่นะ แล้วเจ้าเป็นใครกันเนี่ย เหมือนตุ่นปากเป็ดเลยปะวะ เราจะต้องขึ้นไปข้างบนนะครับผม โอเคได้เลยปึ๊บจ้าอู้อ้าว อู้ อ้าว เดี๋ยวทำไมขึ้นยากจังอ่ะฮึบเอ้ยได้อยู่ มาเราขึ้นไปชู โอ้ ว้าวอ๋อเดี๋ยวนะเราต้องเบ่งอ่ะต้องขึ้นทางนี้ อ่ะเราต้องไปทางนี้สิ ถึงกับนอนตายเลยเหรอไม่นะลุกขึ้นโอเคข้าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ อัศวินเงาดำ ทำไมหินแค่นี้ขึ้นยากจังวะ ไม่ข้าจะต้องไปหาเจ้าหญิง สุด dark ของข้า ไม่ เดี๋ยว อะไรเนี่ย มันยากเกินไปแล้วนะ ข้าต้องไปหาเจ้าหญิงที่รอข้าอยู่ข้างบน ข้า เหนื่อยเหลือเกิน ไม่ ข้าจะไม่ยอมแพ้ ได้ทีโอเคเราจะต้องไปทางขวา <laughs> ข้าต้องขึ้นไปข้างบนไป ไม่เดี๋ยว ทำไมแค่ท่อนแรกมันยากอะไรขนาดนั้น ครับ เอ้ย เย้ เพิ่งจะขึ้นชื่อด่านหรือไงครับ เอ้ยได้อยู่ จะขึ้นไปให้ได้ มันฉัน เอาสิวะ จะเล่นกับใคร ข้าคือ Jump King ในตำนานนะ Jump King ราชาแห่งการกระโดด บัดซบ เกมนี้มันอะไรกันวะเนี่ย ข้าเปลี่ยนใจแล้วข้าไม่อยากได้เจ้าหญิงแล้วอ่ะ เราจะต้องโดดนิดนึง <laughs> มันนิดเดียวตรงไหนเจ้าเป็น Jump King นะ ต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่นี้ไป Jump King ใครมาบอกใครมาตั้งชื่อว่าเจ้าเป็น Jump King กัน โอเคโดดหน่อยเดียวเพื่อไปด้านข้างนะโอเคนะ เอ้ยเกือบแล้วโอเคโดดไป เดี๋ยวดูข้างบนสิโอ้โห ข้างบนมีแต่มีอีกาด้วย ไม่ข้าไม่ไปทางนี้ข้าต้องไปทางนี้แล้วก็อยู่ตรงริมตรงนี้ไป เย้จะไปยังไงวันเนี้ย มันจะหัวมัน อะไรนักกันหนาวะเนี่ยเพียงแค่โดดขึ้นไป แค่ขึ้นไปข้างบนมันจะยากอะไรขนาดนั้นวะฮะมัน เรื่องของแกสิวะ กูเข้านอนเลยแล้วกันนะ มันจะยากอะไรขนาดนั้น มันต้องโดดอีกนานแค่ไหน กว่าฉันจะไป แง่ กูไม่เอาแล้วทำไมเจ้าหญิงเนี่ย มันได้อย่างนี้สิวะ เอ้ยได้อยู่ เอ้ยเกิดแล้วครับ ไอ้ชิบหาย มัน ข้าลงมาอีกแล้วเหรอ เกมมีแค่นี้แต่มันเหนื่อย ความพยายามนี้ เจ้าหญิงจะต้องเห็นในตัวข้าและหลงรักข้า เพราะเจ้ามัน bad girl ข้าถึงอยากได้เจ้า bad girl bad girl ในตำนาน เจ้าหญิง ความรักของข้า เริ่มจะหมดแล้ว หมดความอดทน หมดความอดทน มาถึงตรงนี้สักที ให้ข้า จะต้อง ได้เจ้าหญิง สุดเซ็กซี่สุด dark กูเริ่มไม่อยากได้แล้วหรือเกมนี้ นอกจากสอนความพยายามกับเราแล้วเขาอาจจะสอนกับเราว่า เราต้องใจเย็นๆนิ่งๆ อย่าเครียด จุดประสงค์ของเกมนี้คือการที่เราดับหัวร้อน อาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้เราใจเย็นลง บางทีไปทางข้างหน้าอาจจะลำบาก แต่ว่านะ เราจะต้องผ่านไปให้ได้ รางวัลของข้าคือเจ้าหญิงไป โอ้โหเอ้ยทำไมโดดไม่ไปเราบักเวนนี่ What the fuck it เกมนี้ อีกาเจ้าอีกา เจ้าหญิงต้องการคนที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่คนที่อ่อนแอ เจ้าหญิง เจ้าหญิงอยู่ไม่ไกลหรอก มันอยู่ไม่ไกลหรอกเจ้าหญิงต้องอยู่ ถัดจากอีกาแน่นอน ถัดจากอีกา ข้าจะได้พบเจ้าหญิง ที่ข้ารัก เจ้าได้รู้ว่า ข้านั้นยอมทำทุกอย่าง อีเจ้าหญิงนี่เป็นใครกัน มึงเป็นใครฮะ ถึงขึ้นไปอยู่ข้างบน มึงไม่อยู่ข้างล่าง บอกแล้วว่าอยู่ชั้นล่าง ความพยายาม มึงนี่นอนเลยนะฮะมึงนอนทำไมฮะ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 โมโหใจแล้วว้าย อึ๊บ เออ โดดขึ้นตก มาเห็นทางสว่างแล้วว่ะ ฮะอีกา อีกาต้องเป็นของข้า อีกา เอ้ยเริ่มเห็นทางสว่างอีกา อีกาหยุดแล้วนะอีกา แม่งเอ้ย อยากบอกผู้พัฒนาว่า มึงเอาเกมนี้ไปเล่นคนเดียวไป ถามจริง มันจะยากอะไรวะกับแค่ ขึ้นไป หาเจ้าหญิงสุดรักของ เกมนี้มันอยากให้ผมเห็นจริงๆเลยนะว่าไอ้เจ้าหญิงที่แม่งแบบ อยู่ข้างบนเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่วะฮะ มันจะเป็นยังไงกันเชียวไก่แค่เจ้าหญิงยืนสูบบุหรี่ ฮะมันจะแค่ไหนกัน หลังแกกูจะชัด รังแกจะชัดอ่ะมันรังแกเกมนี้มันรังแกมันโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย What the fuck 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 man fuck fuck ไม่ทุกอย่างเลย fuck เกมเมอร์มากอะไรวะเนี่ย เอาเถอะ เอาเลยฮะ กลับไปนอนที่เต็นท์เถอะนะ Jump King มึงกลับไปนอนที่เต็นท์เชื่อกูถ้ามึงไม่ขึ้นแค่นี้ไม่ได้ไปนอนที่เต็นท์ อย่าให้มีน้ำโหฮะ ใจเย็นมากๆพอแล้วใจเย็นมากๆพอแล้ววันเนี้ยฮะ แค่นี้ ทำตัวดีๆหน่อยโดดขึ้นไป มึงโดดขึ้นไปได้ไหมฮะกับอีกแค่ โดดขึ้นไปอ่ะโดดขึ้นไปอ่ะ น่ะ มึงมองหน้าอีกาไว้ มองหน้าอีกาไว้ ตัวนี่แหละจะต้องเป็นตัวส่งสารไปหาเจ้าหญิงว่ากูพยายามแค่ไหน มึงกลับไปนอนมึงกลับไปนอนเลยกลับไปนอนฮะเนี่ย มึงไม่ต้องขึ้นแล้วมึงกลับไปนอน ถ้ามึงง่วงก็ไปนอนอยู่บ้านอยู่บ้านเถอะ เต็นท์มึงอะ เดี๋ยวไฟก็มอดหมด อย่ามานอนตรงนี้ ไปนอนที่เต็นท์ไปอยู่ที่บ้าน มึงหรือมึงก็มึงกลับอาณาจักรมึงไปเลยมึงไม่ต้องสนใจตำนานเหี้ยนี่แล้วกูขอร้อง แค่มึงนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องมาตาม สาวสวยสุดเซ็กซี่ของมึงมึงกลับแค่กลับไปนอนเชื่อกูกลับไปนอน กลับไปนอนเถอะ ไปนอนเถอะ ไปนอนเลย มึงไปนอนมึงไปนอนอยู่ข้างล่าง มึงไม่ต้องเล่นแล้วเกมบ้าอะไรวะมึงไม่ต้องเล่นแล้ว มึงไป อยู่คนเดียวมึงอยู่คนเดียวไปเลยมึงอยู่ไปอยู่ไก่ตุ่นมึงได้ไก่ตุ่นมึง แต่งงานไก่ตุ่นไปแต่งงานไก่ตุ่นไอ้ตุ่นอยู่ข้างล่างไปเลยไปไปเดี๋ยวก็ไป ไป ลงไปเลยเนี่ยกูไม่ไหวแล้วกูลงไปหามึงแล้วไอ้ตุ่นไอ้ตุ่นแต่งงานกับกูเถอะแค่นั้นแหละจบมึงไม่ต้องแล้วสนใจผู้หญิงสุดเซ็กซี่ที่สูบบุหรี่อ่ะไม่ต้องสนใจเอาอีเนี่ยแหละเป็นผัวไปละมึงไม่ต้องเล่นแล้วแค่นี้จบ